เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรามจะรู้บ้างไหม เมื่อพี่ได้พบได้สบแววตาใช้ไหล อยากผูกมัดดวงใจของสามวัยไว้ เป็นพลัง สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้องทำกิน อยู่ณแดนทักษิณ ถิ่นที่มีมนต์คลัง จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมสมบัตินายังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมาฝากเช่นเคยสาระเรื่องราวดีๆเหล่านี้เราเดินทางไปทั่วประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้นำพาสถานที่ต่างๆที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผู้คนไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่รวมถึงอาหารการกินด้วยในบางครั้งบางคราวนะครับสาระเรื่องราวแบบนี้ ถ้าท่านได้รับชมเวลาท่านเดินทางออกไปท่องเที่ยวในแหล่งสถานที่ต่างๆที่ท่านได้รับชมท่านก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการท่องเที่ยวของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของท่านนั้นสนุกสนานรื่นเริง ทั้งตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับนี่คือสาระเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบกันไว้ เมื่อท่านมีโอกาส ติดตามชมรายการที่ผมสมบัตินาเป็นผู้ดำเนินรายการส่วนสาระเรื่องราววันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญนะครับ
สมหวัง ได้นางน้องเป็นคู่ครอ
ฟรีสไตล์วาไรตี้
ง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำ
นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ร้อยตรีณัฐนัยวิทิตใบสุขัน เป็นไวยาวัจกรวัดศรีมุงเมือง ได้ทำหน้าที่ประธานกลุ่มการท่องเที่ยวโดยชุมชนไตลื้อเมืองลงเหนือ ตำบลลงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ผมขอเท้าความ เป็นมาของวัดศรีมุงเมือง ประวัติโดยสังเขป วัดศรีมุงเมือง ตั้งขึ้นอยู่บ้านเลขที่ 157 บ้านลงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ฝั่ง ตะวันออกของแม่น้ำปิง วัดนี้ เป็นวัดทรงไตลื้อเป็นวัดที่โดดเด่น ทำให้รูปแบบสถาปัตย์แบบล้านนา เราได้สถาปนิกหรือว่าสถาปัตย์มาจาก ที่ทำหอคำหลวง เราได้ไปเห็นผสมผสาน โดยเฉพาะ ต่างประเทศ ที่เราได้ ในรูปแบบนี้ ก็เป็นวัดธรรมยุติกาย เป็นจุดศูนย์รวมของสาธุชนคณะศรัทธาทั่วไป ทั้งภายนอกและภายในบ้าน สำหรับ สถานการท่องเที่ยวของวัดศรีมุงเมือง ซึ่งเป็นวัดที่โดดเด่น ในด้าน สถาปัตยกรรม ไม่ว่าเป็นพระมหาวิหารทรงไตรลื้อ ไม่ว่าเป็นโบสถ์ ไม่ว่าเป็นหอ ธรรมธาตุกลางน้ำที่เก็บอธิธาตุคัมภีร์ต่างๆและประการสำคัญก็คือ พระธาตุนทีศรีพิสารมงคล ซึ่งได้ เป็นทรงพม่า เราได้บูรณะ ใช้หุ้มทองทั้งหมด อันนี้เป็นโดดเด่น และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นกุฏิไทยลื้อ ของเจ้าอาวาส ที่ไม่ได้ใช้ตะปูเราใช้ลิ่ม ก็ทำให้โดยเฉพาะคนต่างชาติพอมาเห็นแล้วก็สร้างความประหลาดใจ โดยเฉพาะกุฏิไตรลื้อ หรือว่าตลอดทั้งมหาวิหารไตรลื้อถ้าเข้ามาแล้ว ออกไปก็เป็นขาน คำเดียวว่าสวยงาม สุดท้ายนี้ก็อยากเชิญชวน สาธุชนหรือว่าบุคคลภายนอก ที่ได้เห็นสื่อออกสื่อต่างๆ ก็อยาก พามาเที่ยวในวัดซึ่งดำรงไว้ถึงพระพุทธศาสนา เพื่อให้อนุรักษ์ไว้ทางวัฒนธรรม หากว่า อยากจะมาเที่ยวหรือจะมาชมสถานที่วัด โปรดติดต่อกับผมได้เบอร์โทร 0819520177 ยินดีที่ให้คำแนะนำและชี้แนะ
ชมครับ ความหลากหลายเรื่องราวที่ท่านได้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นได้ว่ายังคงมีเนื้อหาสาระเข้มข้นอยู่เช่นเดิมสาระเรื่องราวต่างๆทั่วประเทศไทยจะถูกนำมาผ่านทางรายการนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เป็นประจำโดยมีผมสมบัติศรีนาเป็นผู้ดำเนินรายการนำพาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้คนก็ดีในเรื่องของสถานที่ แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามรวมไปถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมากมายที่ท่านสามารถรับชมได้จากทางรายการนี้อย่างด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเมื่อก่อนนี้เป็นศูนย์ราชการเก่า ที่เขา ปฏิบัติหน้าที่เรื่องราวเกี่ยวกับราชการของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันนี้เป็นศูนย์ท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบนชั้น2นะครับก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ความรู้ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวถ้าท่านมีโอกาสเดินทางเข้ามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เชิญขึ้นไปดูสาระเรื่องราวเป็นความรู้ไว้ก่อนเมื่อท่านออกไปท่องเที่ยวในตามสถานที่ต่างๆทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็จะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวนี่คือเรื่องราวสาระที่เราอยากให้ท่านได้รับทราบกันไว้ส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นทีต้องร่ำลากันไปก่อนเอาไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสก็กลับมาติดตามชมผมสมบัติศรีนาครับต้องร่ำลาแล้วนะครับคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสา
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร
ยฝนพรำ เหมือนพี่พรำถึงน้อ
0816315019
งจะอยู่จนแก่เท่าสองเราถือไม้เท้ายอดทองจะจัดงานบุญฉลองที่เราสองครองรักยืนนาน สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้องทำกิน อยู่ณแดนทักษิณ ถิ่นที่มีมนต์คลัง จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง ได้นา น้องเป็นคู่ครอง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสายฝนพรำเหมือนพี่พรำถึงน้องจะอยู่จนแก่เท่า สองเราถือไม้เท้ายอดทองแล้วจัดงานบุญฉลองที่เราสองครองรักยืนนาน